หลังจากที่ลงคลิปไส้เดือนฝอยไปนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตผลของผู้ใช้จริง หลังจากใช้ลาแทมแอนเธอร์ไป สี่ ครั้งนะคะ ในสวนทุเรียนที่เป็นโรคไส้เดือนฝอยค่ะ พามาดูรูปกันก่อนว่าหลังใช้ สี่ วีเป็นยังไงบ้างมาต่อ
รูปที่เห็นเห็นไหมครับหลังจากที่ใช้มาสี่ครั้งนะครับลาแทมแอนเธอร์เห็นไหมใบที่เกิดใหม่เนี่ยใบที่เกิดใหม่นะครับคุณจะเห็นว่าใบเดี๋ยวเดี๋ยวใบที่เกิดใหม่เนี่ยมันจะไม่มีอาการใบประเหลืองประด่างไม่มีจ้ำๆที่เป็นแบบใบเหลืองอ่ะ
อืม ก็คือเขียวเต็มทั้งใบเลยเทียบกับ before ดีกว่า
เออนะเออ
เทียบกับ before
อ่ะเทียบกับ before นะคุณก็ดูนะ before ก่อนที่จะใช้ยานะครับเห็นไหมเต็มใบเลยมันจะมีใบประเหลืองหมดเลยเออเต็มใบเลย
อ่า อ่ะ มีเหลืองๆอ๋อ
เออเนี่ยอ่ะใช้ที่นึงชัดๆอันเนี้ยมันจะเป็นทุกใบเลย
อ่าฮะ
แต่หลังจากที่ใช้แล้วรูปแรกเมื่อกี้ที่ดูอ่ะนะใบเดิมที่มีอยู่ใบประประเหลืองๆต่างๆพวกนี้ก็มีอยู่แต่มันจะจางลงแต่มันยังไม่หายหรอกแต่ถ้าอันไหนเป็นเยอะๆนะแล้วกลายเป็นสีเหลืองเลยไม่เห็นเป็นประก็คือมันเยิ้มเป็นอันเดียวกันแล้วอันเนี้ยใบมันจะร่วงเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอย่างเงี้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 ยเป็น
อ๋อนั่นน่ะ เป็นเยอะ อันนี้เป็นเยอะกว่านะ
เป็นเยอะ
ก็คือเขียวมันน้อยกว่า
เออเขียวน้อยกว่าเป็นสีเหลืองแล้วใบมันจะร่วง
ความเขียวมันน้อยกว่า อืม
พอใบมันจะร่วงเนี่ยแต่ถ้าเราใช้ไปเนี่ยยอดมันอะใบยอดอะที่ยอดอะมันจะไม่ไม่ไม่งันถูกไหมอ่ะ
อืม
ยอดงันคือตรงนี้เดี๋ยวนะนี่อันนี้เห็นไหมอันนี้คือยอดนะมันมันมันงันไปแล้วกันงันก็คือไม่มีการเจริญเติบโตไม่มีการแตก
อ๋อ ยอดแห้งๆ
เออยอดแห้งเห็นไหม
อันนี้คือยอดงัน
เออแต่หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้หลังจากที่เราใช้แล้วยอดมันจะแตกแตกใหม่นะเนี่ยยอดมันแตกใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเอาชัดๆนี่นี่นี่อ่ายอดนี่มันแตก
อ๋อ อันนี้เห็นชัดเลยว่าแบบแตกวงตรงกลางนะ
เออแตกยอดใหม่
ตรงกลาง
เออ
มีแตกใบใหม่ออกมา
เออแตกใหม่ใหม่ไปเพราะแค่สี่ครั้งนะครั้งละประมาณเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเชื้อไอตัวไส้เดือนฝอยจะถูกกำจัดพอถูกกำจัดปั๊บเนี่ยใบที่แตกมาใหม่เนี่ยก็จะสีเขียวไม่มีใบประด่างประเหลืองไม่มีเป็นจ้ำๆจะสีเขียวเป็นปกติแล้วใบจะสดใสสวย
อืม อันนี้ก็ confirm นะคะว่า ลาแทมแอนเธอร์ เนี่ยสามารถใช้จัดการกับไส้เดือนฝอยได้ค่ะ
ครับ
ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ แอท ไซน์ luxsengreen